เด็บเด็บเด็บผู้ที่สองผู้ที่สองเดี๋ยวผู้ที่สอง นี่หมวกก็มูได้บาทเนี่ย คุณว่าโหดกันนะ รดน้ำดำหัวของแท้ <laughs> ท้าทายพี่น้องท้าทาย ท้าทายพี่น้องรถพวกสีสีทั้งดาว เอ้ย แข็งแรงแรงลาลาเด้อแข็งแรงแข็งแรงตัวนะ แข็งแรงแข็งแรง ว่ามันเข้มแข็งกันนะ เงื้อเนี่ย คุณไม่พี่น้องม้วนคือ รดน้ำดำหัวนะครับ อืม เอาว่าเราเอาว่าเราหัวงอกน้ำมันแล้ว ทั้งเข่าทั้งหัวงอก เสียงแซวแซวรดน้ำดำหัวพี่น้อง น้ำดำหัวทำงานครับไปที่ทำงานเด้อ น้องนุ่งเด้อน้องนุ่งคนเด้อ ไปหาพ่อนะพี่น้อง โอ้